สบายดีป้าลุง พบพ้อกับช่องน้องมิตรป้าลุง นี่สิมากินข้าวแลงป้าลุง มากินข้าวแลงนำกันเด้อป้าลุง พู้นน่ะ แนวกินเฮาก็มีป่นเห็ดป้าลุง อื้อหือ มีป่นเห็ด ป่นเห็ดนางฟ้าพู้นน่ะป้าลุง
เห็ดเนาะ บ่กิน
ลงมาแต่เทิงฟ้าพุ้นได๋ เห็ดนี่กะป้าลุง เห็ดผู้สาวลงมาส่งให้ขนาดนั้น ไป เห็ดนางฟ้า เห็ดผู้สาวแล้วขนาดนี้
เห็ดนางงาม
เห็ดนางงามบ่
หรือว่าสิเอิ้นเห็ดดาราก็ได้
เห็ดดาราว่าซั่น ป่นเห็ด แล้วก็แกงเห็ดป้าลุง มาเด้อป้าลุง พ่อใหญ่แม่ใหญ่กินข้าวนำกัน แกงเห็ด ป่นเห็ดนำป้าลุง
เห็ดนางงามเนาะ
เห็ดนางงาม เห็ดนั่นนางฟ้า
นางฟ้านางงาม สบายดีพี่น้อง
แม่เพิ่นสิจี่หมากพริกป้าลุง อันนี้
โชคน้อยเพิ่นก็ลุกแล้วบ่
ขั่วแมงซอนป้าลุงตัวนี้ อันนี้บ่แม่นนางฟ้านี่นะ นางร้าย
สบายดีป้าลุงเนาะ สบายดีพ่อแม่ พ่อใหญ่แม่ใหญ่
นางร้ายดอกอันนี้นะ สบายดีพ่อแม่ลูกหล่า สบายดีพ่อแม่ อุ้ย ขึงอีกเด้ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ขึงอีก โอ้ย ขึง ขึง ขึงดูหะลูก ขึงดูลูกหล่า
ลุกเลย
ขึงดูหะ ขึง ขึง จึกใจลูก ว้า จักหันหายไผ นั่น โอ้ย สั่งเด้
แถวเลยได้ อีหลานได้
มาแล้วป้าลุง อ้าว น้องโชคได้กะต่าน้อย โอ้ย โชคนี่
สบายดีป้าลุง
มองเขาให้โชค
แกงเห็ดนางฟ้า แกงเห็ดนางฟ้า นางเทวดาว่าซั่น ป้า ป่นเห็ด แกงเห็ด มาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ ขั่วแมงซอนนำ มาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ คุณตาคุณยาย คุณลุง เบิดสุผู้สุคน กินข้าวนำกันแซบๆ
มาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่กินข้าวเด้อ
10 ก้อนนี่นะ เขาฮ้อง
เบิ่ง
กะต่าน้อย
เบิ่งนี่นะ เขาฉลาดอีหลี เขาเอากระดาษมาฮองใส่
ฮอดบ่ 10 ก้อน ป้าจะเบิด
ไหน มันเหลือเขาจกกิน
สอง สี่ ห้า
เหลือเขาจกกิน
บ่
มาเขาจกกินนำแล้ว
เขาจกกินก่อน
น่ะ
ไปบอก ไปบอกเขากิน
มันบ่เหลือน้อยก็บ่ทนแล้วเนาะ
เป็นตาซังอีหลีมันนี่ เขาเจ้าสาน
นั่น
ใบตาลนั่นนี่เนาะ เขาเจ้าสาน
แม่น
เออ เขาเจ้าก็เฮ็ดสาน
แม่อ้อย
สบายดีพี่น้องอีกรอบ มาเด้อ มาเด้อ มาเด้
อ เอิ้นพ่อแม่กินข้าวไหมลูก เด้อพ่อแม่กินข้าวเด้อจ้ะ
มาจ้า ป่นเห็ด
จ้า กับคั่วไหม
แมงซอน
บ่เฮ็ดหยังค่ะ
ยกกินข้าวเลยได้ค่ะ
สงสัยอยู่
โอ้ย
บ่ได้กระป๋อนนี่มันไอ
บ่ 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 อย่าให้ลูกเขากินน้ำตาล
บ่กินลูก บ่กิน บ่กิน อย่าห้ามกิน มันหวาน
เอาเนี่ย
นี่เงินก่อนนะ มากินเลย มากินเลย
เลย บ่ปากบ่ติง มาไม่ร้อน
เอาแม่
แล้วแม่ป้อน
ลูกไหม อื้อหือ กระต่ายน้อย
นี่ นี่ ของโปรดน้องของนาง
มึงกินแล้ว
กินแล้ว
ป่นเห็ดนางฟ้า แกงเห็ดนางฟ้า
แม่น
ขั่วแมงจีซอน
หลังจากที่บ่าวต้าไปอยู่พุ้นหลายมื้อหลายวันป้าลุง บ่าวต้าเพิ่นมาแล้วป้าลุง
เอานางฟ้ามาให้กิน
มายังบ่ฮอด
โอ้ย
มายังบ่ฮอด
เพิ่นเอานางฟ้ามานำ
ยังค้างอยู่เฮือนเด้เนาะ
ยังแวะอยู่กกศึกษา
ยังเคยกรมจาน ยังกรมจาน เจ้าอันพ่อจะไปห่มชั้นช้าตลอด มาจ้ากันผู้นี่ มันเย็นได้อยู่ห่มชั้นช้า มันหลายไป มันหลาย มันเย็น
อารมณ์ก็เย็น
ว่าอยากได้มะพร้าวอันหอมน่ะ
บ่าวต้าหายมาแบบรวดเร็ว
มะพร้าวอันไหน
กลับมาเฮือน
บู
หายมา
มาเห็นไหม พี่มาพี่นะ
แม่
พี่อะไร
ลูกมึงอ่ะ
ก็ยังว่า 100,000 หรือ 150,000
เบี้ยอันใด
ว้า
อ้าว เออ เจ๊ชาเราเบี้ยละเลาะตัวละสิ
ต้องถือได้นะจ๊ะ 80,000 แม่ว่าเขากล่าวของมัน เขาว่าบ่ทั่วหมดแล้ว
เจ้า
มันเอาว่าตัวนี้มันขี้ร้าย เขาสิเอารุ่นที่แล้ว 80,000
กินกับตาน้ำตาล
ต้องขี้ร้าย
ใบมันแห้งมันยัง
มันคือตัวเดียว
ก็เลยบอกเอาแต่เบี้ยม่วงกับ
เบี้ยมะนาว เบี้ยหมาก
เบี้ยหมากไผ่
เริ่มเผ็ดแล้วจ้ะ
หมากไผ่ หมากไผ่
หมากไผ่ หมากไผ่ไหม หมากไผ่ หมากไผ่
ให้ตำเลย
หมากไผ่
แม่
เผ็ดแล้วบัด
ยังว่าบ่เผ็ดอยู่
บ่เผ็ดเนี่ย คือหน่วยพวก
นี่สิ บ่เผ็ดมันเผ็ด หักกระจักข้างนิดหน่อย กับมันเผ็ดแต่กัน
โจ๊ะ
เลือกกระตาเนาะไอ้โชค
บ่แม่นแนวกินอีกอ่ะ นี่ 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 จับ จับ นี่
อย่าไปเข้าหัวเจ้าของเลย
น่ะ ปากอ้อมๆ น่ะ อิหยังอะ อยากเอาเข้า
มันสิบาดปากนะ นี่ นี่กินข้าว ไอ้ป้อนข้าว
ทางตาดำๆ หน่อยเด้อ นอนหลับอยู่ดีๆเด้อ สบายดีพี่น้องเปิดปับ หาบาทนะ
อืม
บ่
หมอเมื่อว่าสิได้กิน
โจะเอ้ย
หมอเมื่อสิได้กินข้าว เรื่องป้ามึงเอาไว้เอ็มเนาะ
ยังบ่ทันปี
มันก็ได้เอาบุ้ง ไปผ้าไหม
ทางนั้นเบิ่นน่ะบ่ น่ามีเนี่ยเล่นแทนติบเขาเลยได้บาท
ยัง
กินไหมแม่
ยัง
ว่ายมากกันยกมาแม่มือไอ้เลยมือคัดไว้อยู่มันได้สิได้
นะนะ
น่ะน่ะได้อันนี้ได้บัดนี้ให้เพิ่นเล่นเพิ่นยังวนที่เขา มันอยากเอาไว้เอาอันนี้ไว้ ให้เพิ่นเล่น
ความมากหรอกว่าเหยียบอะไรแห้งก็รีบหลับรีบหลับ
ไปเหยียบไม่ใช่ไหม
เดี๋ยวน้ำแรงของน้ำมันถึงหาขึ้นนะ
ใช่ใช่มันใช่จ้ะ
เพิ่งมือเพิ่งมือเนาะ
เออน้ำมันบกมัน
จะกินวะล่ะ
ถ้าไปเหยียบต้นน่ะแข็งกระเดะ
เออแย่งเลยจะแกงแบบ น้ำมันบกลง
ตึงตึงตึง ตึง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  รับเนี่ยนี่ รับนี่ดิ
กระตาหนึ่ง10,000 คุณบอก
ตึงตึงจะตึงตึงมา
มะขาม
อืมหายหาย
น่ะ น่ะหยำเตะปากแตบ
คันแนวนี้บ่ต้องยำให้มันเด้อ
นั่น
โอ้
น่ะน่ะ
โอ้โอ้ โอ้น่า
เฮ็ดหยังอะนะฮะ
เจ้า
ถึงแดง
เฮ้ย
ถึงโต
เดี๋ยวก็
อืม
เฮ็ดหยังอะนะฮะ อืมเนาะ อืมน่ะ งามขนาด เตะปากงาม
พ่อใหญ่อันนึงอันไหนใหญ่
คือจะทง
สามอันสาว แนวมาแค่นี้คือ
แนวมา
สามอันเช้า
แนวมาเขาจ้าจานก้อนมาจ้าเป็นมือ
โอ้ยแม่ต้าของ
ใครเด้อใครก่อนน้ำอ้อยอยู่เด้อ ไปหอดเห็ดหอดบอกเขาเห็ด เขาเห็ดเป็นหม่องเป็นหม่องแค่เขาเขาอ่อนปูลง
แล้วปะลุง อิ่มแล้วปะลุง
เขาก็ตักมาใส่หยอด
มานี่น้องมีก็สิขอลาแล้วปะลุงคลิปหน้าบอกกันใหม่
เขาจะไปลอง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องมิตรได้ป่าลุง
จกน้อย เอาเขา